ครึ่งเวลาแรกครับ เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเป็น K.T.Boy ได้เขี่ยก่อนแล้วเมื่อสักครู่ยิงก็ยังไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ แดดก็ยังร้อนเหมือนเดิมครับเหมือนกับในครึ่งเวลาแรกครับ โอ้แล้วยิงยัดลูกนี้ยังไปติดบล็อกก็จะสวนกลับครับ K.T.Boy ยอด ดูครับสองคนจะไปได้หรือเปล่าครับมาตัดเข้าในมาทางซ้าย ยังเก็บบอลไว้กับตัวตรงนี้ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่พี่วัดโอ้ดูครับขึ้นหน้าไม่ได้ก็ต้องนู่นเลยครับกลับไปตั้งกันใหม่แล้วก็เป็นยอดอีกแล้วครับลงมารับบอล ค่อยๆเล่นแล้วครับตอนนี้ดูครับ K.T.Boy พี่วัด ล็อกก็ต้องไป กรรมการให้เป็นลูกทุ่มครับ วัดทุ่มสั้นมายอดมากลับมาครับดูว่าตั้งกันใหม่ทางซ้ายแล้วยิงยัด ลูกหลบไม่พ้นเอากลายเป็นดีจังหวะนี้ แล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับโอ้โหจังหวะนี้เข้าถึงช้าไปนิดนึงครับโอ้โหเสียท่าเลยครับ โอ้ยจ่านี่เข้าช้าไปหน่อยครับ โอ้สืบเท้าเข้าไปเอาบอลได้ก่อนนะสำหรับยอดครับเมื่อสักครู่ครับ K.T.Boy เรียกฟาวล์ได้แล้วแต่ได้เป็นฟรีคิกระยะนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าระยะนี้เหลี่ยมเท้าขวานี่ถือว่ามีลุ้นเลยครับเดี๋ยวต้องดูว่ากำแพง3คนจะเอาอยู่หรือเปล่าครับ ฟรีคิกกับยอดวิ่งมาแล้วปั่นโอ้โหเต็มกำแพงครับแม่แน่จริงๆครับ3คนเมื่อสักครู่ และยังเป็นบอลของ K.T.Boy ครับกลับมาตั้งกันใหม่ครับนู่นครับย้อนกลับไปพี่วัด ค่อยๆเล่นครับหน้าทีมนำอยู่1-0พยายามจะครองเกมครับ แต่ก็ยังถือว่าเวลามันยังเหลืออีกเยอะอ้าวแล้วจังหวะนี้จ่ายไม่ดีหลบเข้าขวาไม่ได้จังหวะนี้พี่ตรงนี้อ่านขาดเลยอ้าวแล้วปั๊มบอลในจังหวะสุดท้าย K.T.Boy เสียบอล เน่ง กระดกต่อมาลูกนี้จับบอลแรกไม่ดีแล้วก็ยังเป็น K.T.Boy ครับพี่จา โอ้เลี้ยงบอลมาโดนพัวพันอยู่2คนต้องคลายบอลกลับมาตั้งกันใหม่ครับโอ้แล้วจังหวะนี้ช้าเกินไปดูครับยอดฉกจากเท้าเลยครับให้มาตรงกลางทำชิ่งแล้วลูกนี้ไม่ดีแต่มายอดยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายวางเท้าไม่ดีเองครับ โอ้จังหวะลุยเมื่อสักครู่ทำได้ดีเอ้าจังหวะนี้ให้บอลมาก็ไม่ดีครับผู้รักษาประตู โอ้โห โดนลุม2คนเสียบอลให้กับ K.T.Boy จังหวะท้ายปั๊มบอลแล้วก็ดูครับเพียบ โอ้โหยังไปเตะอัดออกข้างได้ไหมจังหวะสุดท้าย ตอนนี้มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดแล้วครับเพียบตามหลังอยู่0-1อ้าวแล้วจังหวะนี้จับแล้ว โอ้โหก็ถือว่ายังขาดขาดกันเกินอยู่ในจังหวะสุดท้ายครับแดนหน้าของทางด้านเพียบครับ ขยับแล้วทุ่มลึกมาตอนนี้อ้าวโมงไม่ถึงเลยมาพี่เน่ง ตรงกลางไม่ได้ไม่จะให้มาพี่จาแล้วจังหวะสุดท้ายดูครับ K.T.Boy โอ้กระดกลูกนี้ไม่ดีครับ ตรงเบิ้ลมาก็ยังเก็บบอลได้ครับเทียบโอ้แล้วจ่ายบอลลูกนี้ไม่ดีครับหลุดออกข้างไปเองครับ เปิดลึกมาแล้วจังหวะสุดท้ายยังเป็นเพียบครับเก็บบอลได้พี่เน่ง ล็อกบอลกลับมาแล้วไหลไปทางซ้าย ขยับแล้วจังหวะซ้ายดูว่ายังไปได้ครับริมเส้นให้กลับมาตรงกลาง จะออกมาทางขวามีพื้นที่แล้วตอนนี้เราก็โอ้โหตัดสินใจยิงเร็วครับ โอ้ดูยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับแม่จังหวะสุดท้ายครับเพียบก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีครับ ขึ้นมาเราได้จบแบบนี้ก็ยังตามหลังแค่ประตูเดียวเนี่ยก็ถือว่ายังไม่มากครับ ขอแค่ประตูเดียวพวกเขาก็จะกลับสู่เกมทันทีครับ เพราะฉะนั้น K.T.Boy ในกองหลังก็จะไปพลาดไม่ได้เหมือนกันครับไปเล่นเอื่อยๆแบบนี้ต้องระวังครับ หลายๆทีมเนี่ยนำแค่ประตูเดียวแล้วไปเล่นเกมรับเนี่ยมีให้เห็นกันบ่อยๆครับที่พลาดตกม้าตายในช่วงท้ายเกมครับ ตัวระดับบอลสวยแล้ววันนี้ยิงไกลเอาตัวสะกิดนิดนึงกรรมการไม่ว่าอะไรครับยิงที่บอลแล้วก็จะสวนกลับเพียบเน่ง ไหลทะลุช่องจับแล้วก็โอ้โหดูว่าบอลมันย้อนหลังไปหน่อยนึงเบิ้ลกลับมายิงแล้วก็ชนเสาเต็มๆเสาสองยิงซ้ำอีกก็ไม่ได้ครับโอ้โหเพียบ บุกชุดนี้เนี่ยได้น้ำได้เนื้อจริงๆครับแต่ว่ายิงสุดท้ายเนี่ยชนเสาแล้วก็ยิงครั้งที่สองออกหลังไปเองครับ โอ้โหนี่ถือว่าเริ่มจะเป็นสัญญาณที่ดีแล้วตอนนี้เพียบนี่บุกเริ่มจะได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นโอ้โหแล้วยอด ลุยขึ้นมา3คนจังหวะนี้ริมเส้น หลบเข้าในแล้วเปิดไม่ผ่านครับหน้าจังหวะสุดท้ายแล้วจะสวนกลับมาเพียบ ไหลทะลุช่องมาจับแล้วก็ขวาสุดโอ้ดูครับ จังหวะแรกแล้วม้วนหลบสวยให้กลับมาย้ำโอ้ดูเล่นกันทางเดียวครับเพียบ สีแดงนี่ตอนนี้ลงมาขึงกันเต็มเอ้าแล้วจังหวะนี้โอ้จับบอลแรกยาวไปหน่อย โดนสวนกลับมาแล้วครับเพียบอ่ะ โอ้จังหวะสุดท้ายเครื่องไม่วิ่งครับ K.T.Boy แล้วดูเหมือนจะมีการขยับหรือเปล่าด้านสนามนี่ครับตอนนี้จะเอาโจกลับลงมาสำหรับ K.T.Boy ครับเปลี่ยนกองหน้าตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับ ขยับมาตรงกลางเพียบแล้วหน้าวิจายิงลูกนี้ก็ยังกดไม่ลงนะ ดูว่าพยายามแล้วพยายามอีกครับ K.T.Boy นี่ก็ถือว่า เกมรับยังไม่เสีย นำแค่ประตูเดียวแบบนี้ก็ต้องเรา ถือว่ายังอันตรายอยู่ครับ เพราะถ้าพลาดแค่ครั้งเดียวเมื่อไหร่เนี่ยพวกเขา จะถูกตีเสมอทันทีครับ เล่นสั้นเลยครับ K.T.Boy ให้ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่พี่วัดลุยขึ้นมาเองเลยพี่วัด ให้มาแล้วยอดมีพื้นที่จังหวะนี้ยิงไกลโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่ เนี่ยเราต้องพยายามหาจังหวะจบให้ได้บ้างครับ สำหรับ K.T.Boy ในช่วง5 นาทีแรกของครึ่งเวลาหลังนี้แทบจะไม่ได้ยิงเลยครับ เป็นฝ่ายลงไปเน้นเกมรับซะมากกว่าสำหรับ K.T.Boy เป็นพี่เขาตอนนี้เดินหน้าบุกแหลกเลยครับ มาทั้งซ้ายทั้งขวา บังแล้วย้อนกลับมาเบิ้ลโอ้โหจังหวะนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ โอ้โหดูว่าบอลกระโดดไม่เป็นใจครับตรงเตะสกัดทิ้งออกไปเลยครับ บอลลอยแล้วก็น่าจะหลุดออกข้างครับ สำหรับจบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมระหว่าง CM ไปเรื่อยครับจะลงสนามเจอกับลูกนายทุนครับ ดักกลับมาได้แล้วดูจังหวะสุดท้าย พี่วัดเบิ้ลขึ้นมาโอ้จะสวนกลับได้หรือเปล่าครับ K.T.Boy ขึ้นมาทางขวายอด แต่หลบโอ้โหดื้อๆเลยแล้วจังหวะนี้ยิงโอ้โหดูเสาแรกยังปัดทิ้งออกได้แล้วจังหวะสไลด์มงทิ้งออกมา จังหวะสองยังเป็นของ K.T.Boy ครับพี่วัดไปเก็บบอลได้ตรงกลางตัดเข้าในแล้วล็อกไปเองจังหวะนี้ไหลออกมาทางขวายอดยิงโอ้โหนี่ครับพี่ตรงสกัดจากแท่นเลยครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาจากด้านหลังฟาวครับ โอ้โหนี่ครับมาเป็นชุดเลยครับสำหรับ K.T.Boy จังหวะนี้ครับ โอ้เป็นยอดมีสองจังหวะซ้อนๆเลยยิงยัดนี่ไม่ผ่านผู้รักษาประตูครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนครับสำหรับเทียบครับตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วด้านสนามต้องเติมความสดให้กับทีมกันหน่อยครับ ตามหลังแค่ประตูเดียวนี่ก็ถือว่าดูครับยังมีโอกาสแล้วโอ้โหตั้มยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ โอ้จ่ายทะลุช่องขึ้นมาทางขวาสวยจังหวะนี้ยอดสับแล้วให้ตรงกลางยิงโอ้โหจังหวะสุดท้ายก็ยิงไม่ตรงกรอบเองครับ โอ้ถือว่ายอดนี้ตอนนี้ออกไปเล่นทางวิงแบ็คทางด้านขวานี่แม่ เริ่มจะทำเกมแล้วมีบทบาทกับเกมรุกมากขึ้นครับ โอ้โหยิงลูกนี้นิดเดียวครับ โอ้โหเกือบจะตรงกรอบอยู่แล้วครับสำหรับเทียบครับ เป็นพี่เหน่งครับเมื่อสักครู่มงทิ้งออกข้างไปได้ครับ ทุ่มสั้นเลยครับ K.T.Boy โจไปได้ริมเส้นจังหวะนี้สุดแล้วหักกระบะยิงแล้วก็โอ้โหนี่ไม่ตรงครับเอาจังหวะท้ายยังเป็นยอดครับไปเก็บบอลได้หน้าปากประตู แล้วตัดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้สุดยอดเลยครับ โอ้โหนี่ยอดเยี่ยมสมชื่อเลยจังหวะแปรเบี่ยงลูกนี้ครับ โอ้โหเนี่ยตั้งใจแปรไปที่มุมทางด้านขวามือของตัวเองครับแม่เห็นตรงนั้นนี่ผู้รักษาประตูไม่ทันจริงๆครับโดนกองหลังสองคนบังมิดเลยครับ แล้วก็ไม่พลาดครับ โอ้เอาแล้วขึ้นมาซ้ายแล้วเมื่อจังหวะนี้ดูครับพี่วัดให้มาสุดเส้นโจ ยัดเอาแล้วโอ้โหจังหวะนี้เข้าด้านข้างตะข่ายครับ โอ้โหยกมือขอโทษเพื่อนเลยเมื่อเสาสองนี่ยอดว่างอยู่ครับเมื่อสักครู่โอ้ตอนนี้แดดล่มลมตกแล้วครับ โอ้บรรยากาศเริ่มจะเป็นใจมากขึ้นครับ โอ้ว้าวครับ อากาศแบบนี้เนี่ยถือว่าสบายๆเลยครับทั้งสองทีมมาแล้วเราดักบอลได้จังหวะนี้เพียบตรงกลางแล้วก็โอ้โหเหน่งตัดสินใจ เร็วไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> จังหวะนี้ไปตัดสินใจยิง แต่ก็นี่ครับมุมมันมีก็ต้องลองส่องไว้ก่อนครับสำหรับเพียบตอนนี้ในตามหลังเป็น0-2ครับ ก็ถือว่าสกอร์นี่ตอนนี้เริ่มจะมั่นใจได้มากขึ้นกว่าในครึ่ง เวลาแรกครับสำหรับ KT Boy อยากกลับมาได้ครับย้อนกลับไปตั้งใหม่ที่วัดเบิร์นยาวลูกนี้โจดูดบอลลงสวยครับแล้วก็จ่ายมา ตรงกลางยังครองบอลได้ครับ K.T.Boy ยอดแปะแล้วนี่ครับมาวันนี้ดูสร้างปัญหาให้กับ ผู้เล่นของเพียบได้เยอะจริงๆครับยอด โอ้ทางซ้ายทางขวานี่จะไปทั่วสนามเลยครับที่วัดให้ออกทางซ้ายหนุ่มตรงกลางเบิ้ล 1-2 ลูกนี้สวยแตะเข้าในแล้วยิงโอ้โหไม่ได้ครับแม่จังหวะ ต้องชมผู้รักษาประตูครับ ยังถือว่า super save เลยครับจังหวะสุดท้ายครับ ผ่านมาหมดแล้วกองหลังเมื่อสักครู่เอาไม่อยู่แต่ว่ายังเป็นผู้รักษาประตูครับยัง super save ปัดทิ้งออกหลังไปได้แล้วยอมเสียเป็นลูกเตะมุม เสาแรกก็ยังได้เป็นเตะมุมอีกครั้งหรือเปล่าครับ กรรมการชี้เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับ ผู้นำ 2-0 แบบนี้ถ้าพวกเขา แพ็กเกมรับดีๆแล้วเก็บ3แต้มจากเกมนี้ได้ก็ถือว่าโอ้โหน่าสนใจเลยครับแล้ว กรรมการให้ฟาวล์ไปใช้มือดึงครับ ฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับอยู่ที่บอลนี่เป็นพี่จ๊าบ กำแพงใช้แค่2ครับสำหรับ K.T.Boy ยิงโอ้โหบอลมันไม่ติดไซด์ก้อยแล้วจังหวะนี้แล้วก็เหินข้ามคานไปด้วย โอ้ต้องเน้นแล้วช่วงเวลาที่เหลืออยู่ว่าประมาณ6 นาทีเสร็จๆครับสำหรับเพียบครับ โจ โอ้โหจ่ายไม่ผ่านนิดเดียวแม่จังหวะนี้ถ้าจ่ายผ่านมานี่ตรงกลางมีช่องเลยครับ หนุ่มให้มาโอ้แล้วจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์มาจากด้านหลังครับ โอ้ถือว่าตอนนี้ก็งานหนักเลยครับสำหรับทางด้านเพียบครับ จะมีการเปลี่ยนตัวครับด้านล่างสนามครับ ผู้ตัดสินช่วยดูเรื่องการเปลี่ยนตัวด้วยครับ บางครั้งเนี่ยแจ้งขึ้นมาได้ครับแจ้งขึ้นมาที่ผมก็ได้ครับ บางครั้งผู้ตัดสินอาจจะมีสมาธิอยู่กับเกมครับอาจจะไม่ได้ดูครับ เพราะฉะนั้นแจ้งมาที่ผมก็ได้ครับจะเปลี่ยนตัวครับ การเปลี่ยนตัวทุกครั้งต้องแจ้งผู้ตัดสินก่อนครับจะไปเปลี่ยนตัวโดยพลการไม่ได้ครับหลายๆทีมโดนใบเหลืองเป็นว่าเล่นครับจากกฎกติกานี้ครับ โอ้แล้วเบิ้ลยาวขึ้นมาก็ไม่แม่นนี่ครับสำหรับเพียบ เสียไปลูกทุ่มให้กับ K.T.Boy เอาย้อนกลับมาจังหวะนี้วิวัฒน์เบิ้ลน้ำหนักยังได้อยู่ขึ้นมาทางซ้ายครับ ตรงกลางยอดจับบอลแล้วดูแม่ความสามารถเฉพาะตัวจังหวะนี้โอ้โหยังแก้ไขกันได้สวยครับ K.T.Boy เปลี่ยนแกนออกมาทางขวาบ้างครับ โอ้จ่ายตามเส้นมาแล้วจังหวะนี้โจตัดเข้าซ้ายแล้วลงโอ้โหล้มตัวยิงแม่ยังได้อยู่ครับแล้วจังหวะท้ายกรรมการ ให้ฝ่าเขาแม่ดูเหมือนว่า
ครบทั้งสองทีมแล้ว
จะยกบอลหลบแล้ว เหมือนจะยาวไปด้วยแล้วแต่ว่าผู้ตัดสินอยู่ตรงนั้นครับ มองว่าเป็นการทำฟาวล์ครับแล้วก็นี่ไปดักไว้แล้วก็ฟรีคิกโอ้โหโจจะยิงเสาแรกเลยครับแม่ลูกนี้รักไก่เลยครับ ถือว่าแต่ละครึ่งเนี่ยครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมีโควต้าเปลี่ยนครึ่งละ5คนครับส่วนตอนพักครึ่งเวลาอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วครับจะเปลี่ยนยกชุดเลยก็ได้ครับ แต่ว่าแต่ละครึ่งเนี่ย มีโควต้าได้แค่5คนครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง manage ตัวผู้เล่นให้ดีครับ โอ้แล้วดูครับยอดวันนี้โอ้วันนี้นี่แกโอ้ถือว่าโดดเด่นจริงๆครับ โจ ยังไม่ได้ครับต้องย้อนกลับมาโอ้แล้วน้ำหนักมันไม่ได้จังหวะซ้ายดูพี่วัด วนหลอกอยู่แล้วแย่ที่บอลตั้ม แต่ออกมาทางซ้ายแล้วตั้มจังหวะนี้ลงตัวยิงโอ้โหเนี่ยสิหลักมันไม่ดีแล้ว โอ้จังหวะ ถือว่าตรงกลางก็สักครู่มีเพื่อนเติมขึ้นมาด้วยแต่ว่าเนี่ยเลือกที่จะไปเองแล้วยิงไม่ตรงกรอบครับโดนผู้รักษาประตูปัดทิ้งออกหลังไป ได้เป็นเตะมุมครับสำหรับเพียบ เล่นสั้นเลยครับจังหวะนี้ย้อนกลับมา ริมเส้นจังหวะท้ายเตะทิ้งออกมาได้ไม่ออกด้วยครับแล้วเหมือนบอลจะดูโอ้โห เหมือนจะสกรูตอนแรกทำท่าจะไม่ออก ถ้าเก็บบอลได้นี่อันตรายเลยครับกองหน้านี่มี2คนครับ K.T.Boy พุ่งขนานเส้นมาจังหวะนี้โอ้แล้วจะใช้ดูว่า ความใหญ่ไถไปแต่ว่ากรรมการมองว่าออกข้างไปก่อนครับ พุ่งเร็วเลยครับ K.T.Boy ยอดดู วันนี้สเต็ปขาแกนี่สร้างความปั่นป่วนได้เยอะจริงๆครับโอ้ไหลมาซ้าย แล้วไปเกี่ยงกันเล่นเองครับ K.T.Boy โอ้โหจังหวะนี้ เนี่ยมันต้องเน้นกว่านี้ครับเกม counter attack แต่ว่าตอนนี้มัน 2-0 ก็ถือว่า ทำอะไรก็ดู ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ถือว่ายังไม่เป็นไรนะทีมนำอยู่2ลูกแบบนี้ครับ เป็นเพียบเนี่ยตอนนี้ต้องเดินหน้าเข้าใส่แล้วดูว่าตั้ม ให้มาพิจาเบิ้ลยาวลูกนี้โอ้โหเพื่อนนี่ไม่รู้กันอีกครับ โจจ่ายเอาแล้วหลุดเดี่ยวมาจังหวะนี้ปาโอ้โหไม่ได้ครับ K.T.Boy แล้วจังหวะ2ยังไม่เก็บได้ทางด้านขวายอดดูครับ1-1จังหวะนี้สับอยู่ ให้มาโจแตะเข้าซ้ายแล้วโอ้โหดูครับยังโดนประกบติดต้องคืนกลับมาพิวัตร ไหลง่ายๆครับจังหวะนี้เปิดโจจับแล้วก็ยิงยัด แล้วกรรมการมองว่าโจไปเปิดปุ่มเข้าไปครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาจังหวะนี้ เล่นสั้นเลยครับเพียบ โอ้ตอนนี้ต้องมีสมาธิอยู่กับเกมของตัวเองครับสำหรับทั้งสองทีม ดักกลับมาได้ครับเพียบแล้วดูว่าจังหวะนี้ให้บอลเอาเก็บได้ทางซ้ายแล้วจะสวนกลับขึ้นมา โอ้โหจังหวะสุดท้ายดูว่าจับบอลแล้วไปโดนปั๊มบอลมาสะกิดขาตัวเองครับ โอ้เสียบอลให้กับ K.T.Boy ครับตรงกลางโจซ้ายมีขวามีเลือกยิงเองครับยังติดหัวพี่ตรงอ้าวแล้วชกทิ้งออกมาไม่พ้นอันตรายด้วยครับเก็บได้ สับลอยดูแล้วเบิ้ลเอ้าไม่จังหวะท้ายบอลยังคุกคิกอยู่พี่วัดไปแย่งออกมาได้ดีกลับมาตั้งกันใหม่แล้วก็โอ้โหตามจังหวะนี้ดูว่าไปแย่งบอลจากเท้า โอ้โหจังหวะเลี้ยงบอลดูว่าบอลสุดท้ายจับลั่นเลยครับ แล้วก็สวนกลับมาดูว่า K.T.Boy 3-3หลบ1 2แล้วตรงกลางโจยิงโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้วันนี้ถือว่าใช้โอกาสค่อนข้างจะเปลืองครับถ้าเกิดทีมไม่นำอยู่ 2-0 แบบนี้เนี่ยถือว่าโอกาสที่มี น่าเสียดายครับ มีโอกาสที่ได้ประตูเพิ่มมากกว่านี้แต่ว่ายังทำไม่ได้ K.T.Boy ดูครับสวนกลับขึ้นมาแล้วโอ้โหย่อจังหวะนี้ก็ตัดสินใจเร็วเกินไปครับ เกมเหลือนาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับตอนนี้ โอ้โหแล้วก็ต้องบอกว่า เวลามันก็หมดลงไปเรื่อยๆครับ สำหรับเกมการแข่งขันในคู่ต่อไปเนี่ยเป็นเกมระหว่าง CM ไปเรื่อยจะลงสนามเจอกับ ทางด้านลูกนายทุนครับเพราะฉะนั้นยังไงมาถึงสนามแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งกายรอได้เลยครับ จบจากเกมคู่นี้จะได้ลงไปมีเวลาออกร่างกายสักเล็กน้อยก่อนเริ่มเกมครับ
ที่บอลอย่างเดียว
พี่จา แล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับแหย่ที่บอลแล้วจังหวะสวนโอ้โหจ่ายบอลสุดท้ายโจ แรงเกินไปครับซ้ายมีขวามีเลือกจ่ายออกไปทางซ้ายแล้วจ่ายบอลแรงครับ ล็อกหลบสวยครับจังหวะนี้แล้วขึ้นมาทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับ แต่ดาบบอลได้อีกแล้วครับดูครับเพียบให้ออกมาทางขวา แล้วจังหวะนี้บอลโดนแขนครับแม่กรรมการให้ฟาวล์ครับแขนนี่ไปยกออกมันเยอะไปหน่อยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้พยายามจะบอกผู้ตัดสินว่ามันโดนหน้าอกแต่ว่าเนี่ยมันโดนแถวต้นแขนพอดีครับผู้ตัดสินมองอยู่แล้วครับ โอ้แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ถือว่าสำคัญเลยครับสำหรับเพียบอย่างน้อยๆประตูนี้ต้องมาก่อนครับตีไข่แตกให้ได้ครับ ที่ตรงอยู่ที่บอลครับ คนเดียววิ่งมายิงโอ้โหก็ไม่ได้ครับแม่พยายามจะยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปให้ตัวมาช้าครับ แต่ไม่โดนครับจังหวะท้ายก็หลุดออกหลังไปเองครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เกมในคู่ถัดไปเนี่ยเตรียมตัวได้เลยครับ CM ไปเรื่อยเจอกับทางด้านลุงนายทุนครับ
เบสเรียกพี่เบส
อีกนานป่ะ
เบสออกมาเซ็นนะเบส
โทรเร่งให้หน่อยแล้วกัน อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บตอนนี้ก็ดูว่าทางด้าน K.T.Boy เนี่ยเล่นกับเวลาไปด้วยครับ ตรงกลางโตแย่ไปทางขวาย่อติดเครื่องแล้วจังหวะนี้ดูว่าผ่านมาหนึ่งจังหวะสุดท้าย โอ้โหดูว่าหักได้ด้วยครับ โอ้ความเร็วเป็นต่อจริงๆครับโอ้โหดูครับ วันนี้ความเร็วของยอดนี่สร้างความปั่นป่วนให้กับทางด้านเพียบได้เยอะพอสมควรเลยครับโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังครับ โอ้โหไปลงไปทำเกมมาด้านกาบขวานี่มาทำได้ดีชัดเจนเลยครับผิดจากเกมในครึ่งเวลาแรกครับไปเล่นเป็นตรงกลางไปเล่นเป็นแผงมิดฟิลด์ตรงกลางครับดูเหมือนจะมีส่วนร่วมกับเกมน้อยครับยอดเอาอีกแล้วครับจังหวะนี้ เราหักกลับมาโจ โอ้โหจังหวะนี้หลายจังหวะไปหน่อย <laughs> ยังเก็บกลับมาได้เราดูจังหวะนี้ยอดให้มาจังหวะท้ายปั๊มบอลกลับมาไม่ออกด้วยครับยอดให้กลับมาได้แล้วจังหวะนี้จ่ายแล้วช่องไม่ถึงแล้วจังหวะสองยิงโอ้โหนี่ยิงทิ้งยิงขว้างกันไปเองครับแม่ K.T.Boy โอ้โห ถ้าเกิดว่า ไม่นำ2ประตูเนี่ยโอกาสที่มีแล้วก็สกอร์ที่ออกมาแบบนี้ก็ถือว่า ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นะโอกาสใช้ค่อนข้างจะเปลืองนะแต่ว่ายังโชคดีครับเกมนี้ยังมีประตูตุนไว้แล้ว2ลูกครับ โอ้ลูกตรงเปิดมาไม่ดีแล้วตอนนี้ผู้ตัดสินก็ปล่อยนกหวีดดังหมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้โหวันนี้ก็จบลงไปแบบว่าคลาสสิกจริงๆครับ โอ้เป็นทางด้าน K.T.Boy ครับวันนี้เอาชนะเพียไปได้ครับ2-0ก็ถือว่า สมน้ำสมเนื้อต้องบอกอย่างนั้นครับตามรูปเกมนี้ก็เป็น K.T.Boy ทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้น ยังไงต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับเล่นกันอย่างมีสปิริตครับทั้งสองทีมวันนี้